การปรับจูน ระบบ การจ่ายแก๊สของ เครื่องยนต์ ระบบหม้อต้มระบบเขาเรียกระบบพวกนี้เขาเรียกระบบดูดนะระบบดูด จะประกอบไปด้วยตัวที่เราต้องปรับเนี่ยทั้งหมดสามตัวนะครับอันนี้หนึ่งตัวจะเห็นว่าเป็นสกรูแฉกไอ้สกรูหัวแบนนะสกรูแบนหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ตัวนี้อีกหนึ่งตัว นะครับ แล้วก็ นี่อีกหนึ่งตัวก็คือท่อที่จะวิ่งเข้าไปตัวคาร์บูเรเตอร์จาก หม้อต้มนะวิธีการปรับตั้ง นะให้สตาร์ทเครื่องแล้วให้เป็นเป็น อ่าเป็นใช้แก๊สแล้วก็คาย คายตัวนี้ออกนะครับคายก็คือหมายความว่าหมุนทวนเข็มนาฬิกาประมาณสักสามหรือสี่รอบ นะครับ เสร็จแล้ว ตัวนี้ ตัวนี้เราเรียกว่าถ้าภาษาช่างเขาเรียกว่าตัว sensitivity นะครับก็พูดง่ายๆคือมันเป็นตัวชดเชยเราก็หมุนเข้าให้หมด นะหมุนเข้าก็คือหมุนหมุนตามเข็มนาฬิกาหมุนเข้าให้สุดนะครับเสร็จแล้วสตาร์ทเครื่องอยู่เนี่ยจะรู้สึกว่าเครื่องมันอาจจะเดินเบาอยู่ นะให้ คลายออก นะครับคลายออกก็คืออ่าตัวเนี้ยตัวเขาเรียกตัว idle ตัวตัวจ่ายแก๊ส คงที่ นะครับหรือบางคนก็เรียกว่าจ่ายแก๊สเดินเบาเนี่ยเราให้หมุนคลายตัวนี้ออก นะหมุนคลายออกเรื่อยๆหมุนคลายจนมีความรู้สึกว่าเครื่องเนี่ยมันเดินแล้วมันสั่น สั่นหมายความว่าเหมือนเหมือนเหมือนเชื้อเพลิงไม่พอ นะว่าเหมือนเชื้อเพลิงไม่พอเราก็ปรับมันลงไปเรื่อยๆจนมีความรู้สึกว่าเครื่องมันสั่นจนมันจะดับแหล่ไม่ดับแหล่ นะจะดับแหล่ไม่ดับแหล่ก็คือหมายความว่าใช้ได้แหละเราต้องปรับตัวนี้ให้เครื่อง เกือบจะดับนะครับเสร็จแล้วก็ มาที่ตัว sensitivity นะ นะก็คลาย หมุน คลายออกหมุนทวนเข็มนาฬิกาคลายออกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจะรู้สึกว่าเครื่องเนี่ยเร่งขึ้น เครื่องเร่งขึ้นเร่งขึ้นเร่งขึ้นจนเรามีความรู้สึกว่า เอ่อ เครื่องเร่งเกินไปเราก็หมุนเข้าจน เอ่อหมุนเข้า จนมีความรู้สึกว่าเครื่องเนี่ยเดินนิ่งดีแล้วเครื่องเดินเบาเดินนิ่ง นะเดินเดินเบาเดินนิ่งเครื่องไม่สั่น หมายความว่าเครื่องเดินเรียบ อันนี้ก็ถือว่าการจูนที่หม้อต้มเนี่ยจบสิ้นนะครับ นะหลังจากนั้นเรามาจูนว่ากำลังการจ่ายแก๊สเนี่ยเพียงพอต่อเครื่องยนต์หรือเปล่าตัวนี้จะเป็นตัวปัจจัยที่ทำให้ ดูว่า เอ่อเครื่อง ดูดแก๊สทันไม่ทันนะครับก็สตาร์ทเครื่องไว้นะแล้วก็เร่งเครื่องนะในความรู้สึกเราอาจจะให้เครื่องอยู่ที่ประมาณสัก สองพัน รอบหรือ สามพัน รอบนะ อยู่ระดับเนี้ยประมาณสัก สามพัน รอบก็ได้เรามี ในในในรถฟอล์กลิฟต์เนี่ยจะไม่มีเกจวัดรอบเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ความรู้สึกเอาว่าเครื่องเร่งอยู่นะพอเครื่องเร่งอยู่เนี่ย สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เรา หมุนเข้านะครับหมุนตามเข็มนาฬิกาเนี่ย หมุนเข้าหมุนเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมีความรู้สึกว่า จาก สามพัน รอบเนี่ย เหมือนเสียงเครื่องเนี่ยเครื่องมันเบาลง นะเบาลงเบาลงก็หมายความว่าแก๊สเนี่ย เครื่องเนี่ย ดึงแก๊สไปเริ่มจะไม่พอนะแต่อย่าให้ทำอย่าให้เบาอย่างนี้เพราะว่าการที่มีส่วนผสมเบาจ่ายแก๊สเข้าไปในเครื่องยนต์น้อยเนี่ยมันจะเกิด backfire ก็คือหมายความว่าจุดระเบิดก่อนที่ที่หัวเทียนจะทำงานนะเพราะฉะนั้นพอเราหมุนเข้าไปถึงจังหวะหนึ่งเครื่องเบาแล้วเราก็คลายออกคลายออกจนมีความรู้สึกว่าเครื่องมันเร่งเร่งจนปกติแหละ นะเร่งจนปกติคลายออกอีกหน่อยก็ยังไม่เร่งขึ้นนะเราก็หมุนเข้าหมุนเข้าหมุนเข้า จนเครื่องมันเริ่มเบาเราหาจุดที่ว่าเครื่องจุดที่เครื่องเริ่มจะเบาอันนี้ก็คือหมายว่าจุดที่ รอบเครื่องประมาณสัก สามพัน รอบ แก๊สจ่าย ให้เครื่องยนต์ทันนี่คือจุดที่เหมาะสมแล้วนะแต่ว่าพอเวลาทำงานจริงๆเนี่ยเครื่องมันเนี่ยมันจะมีโหลด นะโหลดจากการภาระจากการขับเคลื่อนหรือภาระจากปั๊ม ไฮดรอลิกที่ทำงานอยู่ก็ให้เราเนี่ย คลายคลาย ทวนเข็มนาฬิกาเนี่ยนะคลายออกประมาณสักหนึ่งรอบถึงสองรอบเพื่อ เพื่ออะไรเพื่อให้จ่ายแก๊สได้เพิ่มมากขึ้นในภาระโหลดที่มากขึ้น นะพอเวลาเวลา เวลาเราต้องยกหรือเราต้องวิ่งเนี่ยเราก็จะได้รู้สึกว่ารถมีกำลังมากขึ้นนะครับโดยรวมแล้วการปรับจูนแก๊สของรถแก๊สก็ทำเพียงเท่านี้